สสวัดีค่ะยังขอบท่านเด็ดไทยคลิปยังสวัสดีขาละอ้าวยังมาแชร์คลิปโลกยูทูบเป็นอะไรครับไม่ได้เป็นขาครับยองคนนี้เป็นอะไรอาบน้ำอยู่ไม่เนี่ยเนี่ยไม่ได้อาบค่ะอะไรอาบก็ไม่อาบเพรมินโมเฟยมยืนทั้งขาต้องคนนีอกอาบแต่สาวเลยเฮ้ยเพื่อนวะอ้าวมึงคือนี้พากันไป็นเหรอมันครับได้มันตีปียาบะ วันนี้เราจะเดินทางไปบ้านนาคายเด้อทุกคนือฟการไปเซ็กเอาออกเลยกันออกเลยไปพี่น้องวันนี้เขาจะเดินทางไปที่บ้านนาคายอำเภอตันสุมจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องวันนี้เขาจะไปเขาดาวอยู่ฟุนซึ่งเป็น,ปนอ่ากลงขันทั้งอิดเนาะเขามาเขาดาวอยู่ฝั่งนี่ปกติก็เขาดาวแต่อยู่บ้านอยู่เพื่อนผูดอะพี่น้องเลย เราดาวบ้านเขากนั่งอยู่กองเฟื่องอยู่สินะที่นี่กระสิคยขายคือกันเนาะเพราะว่าอยู่นอกเมืองคือกันพอดีอันนี้อยู่เป็นยังเข็มขัดลืมลืมยุสัยลืมบ้านโอเคแบบนี้เลยแต่ละโคตมันสิเวิรกันอยู่เวิร์หลดนี่นะ นี่จเว้ดกันได้ไหมครับไหนนั่งหนาสองห่งหลังสี่รถตะป๊อกอยู่เออแค่ของผมก็เต็มแล้วนี่ยังส่วนเกินวะ ลากันเด้อบ้านหลังที่สองเนอเจอกันในโอกาสนะเรื่อง้าเรือความหักเรื่องหักจะได้ภาษากรสวัสดีจ้ะพี่น้องเกับบ้านนะค่ะกันน้องเฮาเนาะกับบ้านหลังที่สี่ที่ห้ากับวันเฮาคือลาจับบุ๊คเมื่อนี้สิพากันไปเขาดาวยูทีพูดแหละบ้านนักข่ายพูดแหละพี่น้องไม่วันนี้แมน เป็ข้าวดาวกับขอบครัวพี่ไส้เด้อหลายๆคนกับสิบะหูเนาะอันนี้คือล้านล้านพี่ไส้เด้อบแมันลูกล้านหนองอะไรเป็นล้านเนาะร้านเบิดเออเป็นร้านเบิร์ดร้านลูกของอายของเอื้อยของหนองกันสินะพี่น้องอันนี้ร้านเก็บอันนี้ร้านยังสินิร้านเก็บร้านร้านสองโคตรนี่ร้านเก็บร้านหลูกเก็บมะเรียบชิญชิญพวกเ้าก็เป็นร้านเก็บเน่าจะเก็บมาเดีไยส่บะหู ไปพี่น้องเดี๋ยวพากันเดินทางอ้ฟ้าลังฟ้าลังเห็นมาฟ้าลังบักซีดาแล้วครจะเจ็บขาไข้าเขาไปถึงยังเออจะเจ็บขาเฮ้โหแล้วจะถึงยังจรอเร้าตึากกขึ้นเพรันที่แ้วข้เาเรื่องนนี่พี่น้องข้าไปลินาข้าไปลินตะวันแดงนึ้นนี่ซาอโาโเป็นอย่าง

หวาหน่อยแซตีบกือบมันเกือบได้เกือบได้พัวท้อีกแซตีบมากก็ลอยอยู่ได้แล้วหรอเกินเดือนสามหมื่ะแน่นอ่ะเข้าบาะขี่มากเลยเกินเดือนสามหมเกินเดือนก่าสามหมื่นด้บอกหุ่นน่าบออายุยี่สามเงินเกินสามหมื่นไปแขนไหนๆฝ่าเอาเด้อฝ่าเอาเด้อพี่น้องเลย เดินทางไปกันจักนี่ไปบ้านน้าไายกับบ้ามาณ40กิโลพี่น้องบัวไก่บัวไก่สาบ้านบัวซุกอันไปเมืองปากทะเลแต่ในคนกัสีสลึมสลือคนขับรถนี่เอาดีๆได้คนขับรถคนขับรถเนี่ยจับสุขเข้ามาจับเข้ามาจับหัวพม่าหอดตีสี่โอ้ยรถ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 พม่าตีสี่ตีสี่เลยดิแมน เออกันนอนตีซีทนแหละอ๋อซื้อขึ้นาไปอคอยนี่ได้อาบคอยด่นขึ้นมากคก็แล่นไปอาบเบิดห้องใดขึ้นหัวหัวลงเตียงขึ้นลับไปเลยมาเห็นเฟรมนอนคดจะโรยอยู่ใครอยงนี้มีแม็กโดนัทเกิดากไคไบอกเกิดมาทันหมูสาวอสิบปร์บวกสิลดน้องเฟ้โอเคอีกาปีนเขาตะบดเลยนาะ วัดอลเฟมกีคาปีเจเรมเขาวิ่ซีดเออว่ะไปยังไงแบียมใช่เด้อขนีท่านเยือยาตาเวล19เขาไปสื่อยังนอพี่น้องเอ้ยเาใบเสก่อนยี่เบียม้สกไอ้เบมาเบิองเราเออไม่ต้อม่มองหวเป็ยสจมาแม่คยมันหรอเบียมไปแม่โฟเป็ยไปมองอำนาจเจริญ ไปเลยจะเลิ่เลิศได้ี่เฮาอำนาจเด้ยเอเลยนอนงเมานาะไหวหมเขาบเอไปกินขาดมือสานะไปกินขสรเเออแ่วากหมหวนอเินนานบาเอไปนไปกินเาหาอุบาาสไปเลย กระ้งมนสิขีดไปเลยอีกนึ่งนุ้วอี๋รถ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 ไอีกไปอีกไปอันเร็วเรเร็ทะเบียนกับจิอแล้วตนหางเข้าเจอยู่ไปเรังจาัเรอยขอโทษนะครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษนไอ้ไหวพวกสก็ไจอดกินของแพงหอ ้าวซาบดิงนิอ้ยซาบาดิ้ไหนากินเยอะเมึเคยมากินซากเลเอาไหมบอมีอันเดียวก็ซืมาแบ่งกูอืมกินเลยแ้วที่น้องประมาณถึงว่าสกิโลหอดบาทนะครับอหรถคับว้คอยคันไทยคอยคาบนี่ยคอยประกาศขามเท่านั้นเนมมันวครับ นาะสมมุดบารครับอีก้อันนั่นจว่าจากรถานีไปได้ไหมได้ไหมม่ได้อไดมันมันมักะจังวะบุถึงจีนค่ับืไไขาจักมึงบ่อ่มึงก็ไปฟอยวิิตรแฟนเพราะว่ามีเงินเาบาทเเป็นเดือนคุณคับเล่าเลยเปรใส่ซื้อยังไรเนี่ยเรจะยยงจังจหรืจา อาแรงไปพี่น้องไปถ้าเดินทางไปหน้าค่ายเาป็นเลยล่ะคนส่งเบาไงเราบอกว่าเบาเบาเนี่ยเราบอกใครอะเรายังหัวโตอยู่ยเดาว่าเมาแล้วหอดแล้วทางเขาบ้านน้องค่ยาย <c oughs> บ้านนาทรายบ้านโค้งลอยวัดได้หน่นะโค้งอยุ<อ>งงสุธาบ้านคน,นามาไ,ได้บริคีนหอดบ้านเนาะ ขายก็บาดเทาขายายอะเผอเกิดสงสัยเด้เป็นยังเขาคือเฮ็ดถังซื้อไปโลดนี่เนาอเฮ็ดขงเงี้ยลองเหี้ยเอ้ามันตำเื่อนคนเลยด้อพี่น้องเด้อเฉเบิ่งเ้อะ้งตัยิดวัด้งลอยวัดอย่าคลอยวัดเขาวาปุบนี่วัดเนาะวัดกโค้งเาวัดเอองเลยแหละงวัดอ้ยลอยวัดเถิดดอัวัดวัดแตะใหม่สงสัยเขาจะตัดผ่านวัดบ่ได้เนาะ ตอนขาจะตัดถนนทางมันองมีก่อนบัตรตนวเบาอาเห็นบอกเขาเห็นทางแล้วจะมีปัตรปต่บ่ไอ้สุถานมันรันรุนอะไรได้ปะตนนีันเป็นทาง่อยลมั้งเพราะว่ามีก่อนเขาว่าตัดก่อนนอมันจะลึกจะลึกตำบันละตะกี้ตะกี้ถ้ามันตัดที่หลังมันนี่งคนอยู่มากก่อนางคนกอไปอยเป็นเป็นระเบียบเนาะย่หมฮียข้างเขาวันนะครับแนวนี้ เด็กโขงแบังเด้อวัดอีกบ่บ่นี่วะแม่นป่ะบ่แม่นเนาะวัดวัดคนกับคนอวดวัดมันหลายวัดโพดแถวนี้นะพี่น้องเอ้ยเดี๋แหงมาไลยนะทางซีฟิลดรถความเลยอันนี้บ้านยังไงบ้านน้องบ้านน้องหินบ้านน้องหินเฮ้ยพี่น้องดินซื้อนาะ วัดน้องหินพี่น้องนี่เลยโค้งลอยวัดเพื่อนนี่นะไอ้ของกาะหอใชนไหมโค้งกระโพดโค้งกระโพดถูกพี่น้องนี่โค้งมาเจอวัดวัดน้องหินข้างหน้าก็วัดหินข้างหน้าก็วัดอีบวหันอะข้างหน้าัดวัดยังไงวัดวัดวัดน้องหินวัดวัดน้องหิน ใช่อำเภอดอนมดแดงเอาไมต้องวดมาเห็นไหมตะกี้ตะกี้มดแดงคือสีด้ายเนาะเขาจะใส่มาดอนมดแดงบ้านบ้านมดแดงคือมันเป็นยังตอกบ้านบ้านก็ตั้งอันขั้บนเลยแน่นี้แน่นวะเออเอากระอำเภอดอนมดดแงอำเภอดอนมดแดงโอ้โหกันนตัวนี้งอ่ะมันดีเลยกลางป่ากลางอ่ะความจริงเป็นบ้านเขาใส่รักษาไว้เขาเรื่มป๋อเอาเขาเรืมทรงเจ้าชันจะว่าแม่บ้านจะบอกทรงใส่อยู่กันแม่ เราเป็นยังเดี๋ยวไปลินอยู่บ้านเดียวกันเออจะมาส่งมาแรกเนมาแจะมาส่งอู้หลังนี่ก็ม่เ็นนะฮะเนะก็คืสิมีหลายหลังแท้อคอยแบบคอยสานอฟเฟกเนาะคอยสาลายูเทปมดี่สานี่แานแห่งจปยัดข่คลิปใ่้สุดงมือนึงจะแปอํเภอตาลสุ่มเอ้าพี่บูนไปทางนี้ก็ไลเนาะเป็นยังเราบ้านอีีบ่ออําเภอพี่บูนไปไปไปคลิปแสนละหันนะ รบ้านเวลาอรอบบ้านร้ยัราหอนมันเ็ดบ้านนาคายอีกสิบเอ็ดกิโลลอยวัดอีกเลยเนาะอันนี้บ้านยังเศร้าบันแดงแดงบันแดงบันแดงบันดำกับีเนาะตำบลเหลาแดงตำบลเหลาแดงงลอยวัดวัดอีกพี่น้อง วัดบันแดงตัวนี้ยูนี่เขาใส่แบบซื้อวัดบ้านบ้านเลยเนาะอยู่บ้านอยู่แถวลาวเขาสิใส่วัดอารามเรมวัดมนงมันงดำวัดมนันงดามวัดอารามยังวะมันจะมีคข้ามาลามเรมเรมบ้านนี้มากสีแดงดิบ้านแดงตำบลเหล่าแดงอำเภอเดิมบ้าแดงแม่เหรอเจ้บบ้านเขาเขาซื้อวัดสีชมพูคือวัดสีสวัสวัดสีชมพูวัดนาคาย แล้วคนเดินวัดวันวันน้าค่ายล่ะเข้าไปเดินวับวันจันทร์จุูดอกเออโอ้อันนี้ตำบลนอนตำบลเหล่าแดงตำบลเหล่าแดงอำเภอเดือมุดแดงต้นไม้ต้นอีสันไงคือสิหลายปีค่อยเป็นคนถ้าเป็นคนไทยต้องพูดร่าเรื่อยชาเตอร์จะมาประเทฤไทฟผมเป็นคนไทยและอายเป็นอยังคนเขาบอกคอยบอมเปนคนไทยนี่ก็โค้งอีกแล้วนี่ นีโครงโครงกะร้ songs, ายโพดทั้งหน้าก็เป็นรัดอีกแล้วนี่พี่น้องโพดหรอเอน่าใสวะวัดราวแรงเห็นบ่โอ้โค้งรายวัดจักรร้อดีดีวัดสีชมพูวัดบ้านคอยโอ้ยเขาทางนี้เนาะถ่ายดูวัดสีชมพูฮอด์ด้วพี่น้องบ้านหน้าค่ายเนาะ เขาเจอได้โอ้มีค KFC ผู right. ้บัตรนะครับ่ายป่ายซื้อๆเขาเจอได้เข้ามานั่นเข้ามาแฮ่เคยยี่นี่แหละตอนนั้นเนาะเข้ามาแฮ่พี่เกมตอนนั้นมาโอพี่จ้าพี่แกเน่ถึงแล้วบ้านนาคายเย้ กับแม่ลูกกันเนาะเขาจะนัดงานเรื่องขนของโลกมมินเออไพไปใส่เบิร์ดคือนไเห็นไพ่ได้ผู้บ่าวได้ผัวบ่าวถ่ยตามึงกันย่างก็บเด็กเป็ดจี๊ดเลยโอ้วัสดีครับสบายดี โอ,อยมาถึงแล้วอฝร้สาหน่อยม,ม,มาหอดแล้วพี่น้องเลยเพืนน่อนเพื่อนเนาะทำามา้ายเถื่อแล้วขอบเาวัสดีครับแม่เอาอันนี้ไปฝากแล้วถ้ามีของฝากอยู่ได้หมื่นนี่ ui <laughs> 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 ừ, má, phụ đấy nè má bìm bò nè, mãi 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 nào mãi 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 ตีบอ่ะเอาอันนี้มันงไอตีอ่ะเบียร์ห้าอยู่ใส่เอาเบียร์มาฝากเพิ่นป้าเพิ่นนี่อันอันนี้แด้วนี่สิมันจับของควันมาแลงได้นี่เนาะฮะทักสวัสดีครับจะไปแล้วใครตีก็ต้องเห็นตีบเทือนะตีบเอาถ่ายคลิปนันสิอาของมาฝากเพื่อนโอ้อาเพื่นหน้านี้นีสิเรา้อง่าหาทางนะอ้าวเบียร์ห้ายังคนนี้บอก เออเอาลหายไจมาดูดิสวัสดีค่ะพ่อสบยาสูบเหล้ายาสูบเหล้าค่ะบันกันเดอร์ผู้เจ้าผู้ได้แน่มีคนสูบเยอะวะนาะ บะี่กะทีี่เดียวโอขอฝากมเตนแนวบดีต่อสุขภาเน่เนาะโอ้ยพี่นอกเลยอ่าได้เ่ยว่าฝากนี่แต่อันนี้ด้รับอีหยังเป็นทงยงไอหยังนอัน้มาทงยังไหเนอียงนจอาวียางาดีอางถึงล่าอพี่นอบียะนี่งฝา เออน้ำไม่ตะบัวจักใส่ตัวเย็นร่องเบอร์วัดดีจ้าหอด้อพี่นามหอนมาถึงเด้อพี่น้องบาทนาคเนาะ น่ฮะร้ายหอบเลยแหละพี่น้องเลยนี่เป็นขอบขวของพี่ไซตอนนี้เป็นแม่พี่ไซเด้อครับผมสบายดีว่าแม่ <c oughs> ถ่ายกันม่ได้เห็นย <c oughs> ังเนาะมีแต่นี้น <c oughs> <c oughs> ั่งเขี่ยหมาพี่นเนาะคือผุถอยย่บานเท่ากับเขี่ยหมาขึ้นกันได้ยุบบานดุกันดิ เนาะพอเด็กไปใส่แล้วครับนี่มันนี่บีมกับมาตลอดนะบีมบีมนันอยู่นี่เลยแล้วเนาะอยู่นี่ตลอดบ่หรือว่านี่เปิดเทิ่มกับครับเปิดเพิ่มกลยับอ๋อบีมกะเป็นร้านเป็นพี่เนาะเดี่ยวายแท้วะต้นหนิงามึ้ยห้อนเฟ่ต์มาห้องเฟ่ต์มาเน่งะมึ้ยอยู่ตวนหนิาม ตะนิตาห้าคิวมาบีมหันมอตอรฮักนี่มาบีมสีขาวนี่เอาว่าไปเจ็ดตุนิเจ็ดตุนิตาห้าคิวซื้อจังไรนี่โอ้ยซื้อคือม้าคอยม้าคอยกับซื้อลักกี้อยู่เกอนนี่อีนี้วะนี่แล้วม้าคอยกับซื้อลักกี้ลักกี้ลักกี้โอ้ซื้อคือกันเว้ยแหกสิพี่น้องบ้านเพิ่นกับสิคลายของน่ะเนาะ โอ้ไงเบียร์ลรามาตั้งโซ่ป่ะครับ <laughs> ตัวอันนี้เพคนปลาดิโตสีกินมือแรกวะนี่นะอาหารมือแรกปลาดิโตสีบอเมาจนหัวสาบพอ,อหรือเมาไม่ได้กินดูหันทาเมาสีกิทเ็ดแน่ไรนี่วิธีกินแล้วว่าหายเมาวนี่ตายสีหนองเลย เปิดออกมาแต่มีแต่แนวแสบๆเนาะเบียร์กับเป็นเข่าแล้วมันสกัดมันสกัดจากเข่าแล้วนั่งล่ออันโพรพิเซตมาตอนบ่ายๆหมดแล้วเนาะไปที่ห้องไปหากินกระเตวปะอย่ากินกระเตลหันท้อนก็แสบเนเดอร์ไปคือมาจักขวัญแท้โอ้ยจกสลากกับเป็นเราอีก ตายห้ามพวกบ่เมาจนหัวสากบ่เนี่เอาหนบ่ได้บ่ได้ค่อยมากเหลามากเบียร์ปนไรเนาะบ่ได้มากปนไรแต่ว่ายกสลากนี่กินเด่ยวม่เรอเปิด อันสีผ้าก็เป็นไซส์นี่พ่อใหญ่ไปเดี๋ยวเอาไปยังสองพันจังหวะนะจ๊ะไปเป็นสิผ้ากันไปกินกระแตเอเนาะพี่น้องการ <c oughs> เดินทางเราก็จะประมาณนี้เนาะมะลินมายามบานเพิ่นตลอดพี่น้องเอ,อ้ยมือนะเข้ามาเข้ามาอันแห่เชืออยู่นี่เลยเนาะถ้าถ่ายคลิปตอนนั้นก็นคนเบิง่งแซนวิวหัวตอนนั้น จะไปากกันไปกินก๋วยเตยี๋ยวซาอาคนที่ถ่ายคลิปเนาะโอ้ไวรุ่นเเฮ้ยมอนี่เฮ้ย